คลิปนี้มาดูทีวี TCL นะครับผม 48 นิ้วนะครับ อาการก็คือ โชว์โลโก้แล้วก็หายไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดลองดูครับ เนี่ยนะครับ หายปุ๊บ แล้วก็เงียบไปเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมาถอดฝาหลังเช็คดูครับ นี่ก็เป็นสภาพด้านหลังไอ้ตัว TCL นะครับ ที่เราแกะฝาหลังออกมา เจอเหมือนบอร์ดนี้เหมือนมีรอยเหมือนไหม้นะครับผม เนี่ยฮะ อันนี้เป็นชุด supply เมนบอร์ดของเขาอยู่นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นชุดอินเวอร์เตอร์ครับผม เดี๋ยวต้องมาเช็คตัวนี้ดู ว่าอาการนี้จะหายหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะฮะ นี่ครับ มาดูกันต่อครับ TCL ครับผม หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วนะฮะ เนี่ยก็จะโชว์โลโก้ค้างแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็จัดการชุดอินเวอร์เตอร์ไปเรียบร้อยนะครับผม ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะ ภาพสวยคมชัดเหมือนเดิมนะครับ จอใหญ่มากครับ รุ่นนี้ 48 นิ้ว ก็ท่านใดสนใจนะฮะ ส่งซ่อมนะครับ หรือว่าต้องการจะมาซ่อมที่ร้านก็มาตามที่อยู่นี่เลยนะครับ เทพออโต้โมดิฟายนะครับ เบอร์โทรนี้เลยนะ ในช่องทางการติดต่อ ทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์ติดต่อมาได้หมดนะฮะ นี่นะครับ เทพออโต้โมดิฟาย ร้านตั้งอยู่ปราจีนบุรีนะครับผม ถ้าไกลท่านใดใกล้แถวนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันได้นะฮะ โอเคนะครับ อาการโชว์โลโก้สักพักแล้วก็ดับนะครับ เปิดไม่ติดเลยก็เช็คชุดอินเวอร์เตอร์นะฮะ แล้วก็ชุด supply ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ